สวัสดีค่ะคนไข้ ดิฉันนางสาวช่อฟ้า รัตนัย เป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ วันนี้คนไข้ชื่ออะไรคะ
เพื่อนค่ะ
คุณเพื่อนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาทำการรักษาผังผืดตรงจุดกดเจ็บของกล้ามเนื้อ ตรงสะโพกให้คุณเพื่อนนะคะ เพื่อลดอาการปวดด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณเพื่อนนะคะ นอนลงบนเตียงด้วยท่านอนหงายก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันค่อยจะพานอนตะแคงนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณเพื่อนนอนตะแคงมาฝั่งซ้ายนะคะ คุณเพื่อนชันเข่าขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เอาแขนวางไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ หลังเนาะ โอเค เดี๋ยวจะคุณเพื่อนตะแคงมาฝั่งซ้ายเลยค่ะ 1 2 3โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวจะเอาหมอนสอดไว้ใต้ขาคุณเพื่อนนะคะ 2 ใบนะคะ รู้สึกสบายไหมคะ แล้วก็ใบนี้คุณเพื่อนกอดไว้ได้เลยนะคะ สบายไหมคะ โอเคค่ะ หายใจสะดวกนะคะ เดี๋ยวต่อไปดิฉันจะห่มผ้าให้คนไข้นะคะ ต่อไปดิฉันจะทำการอัลตราซาวด์เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดผ้าของคุณเพื่อนนะคะ เสื้อกับกางเกงนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทำความสะอาดบริเวณที่จะรักษาให้นะคะ ต่อไปดิฉันจะเอาหัวของเครื่องอัลตราซาวด์มาแตะบริเวณผิวของคนไข้นะคะ จะมีความรู้สึกเย็นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ระวังแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะทำความสะอาดอีกรอบให้นะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปดิฉันจะปิดเสื้อให้คุณเพื่อนนะคะ ก็ต่อไปดิฉันจะพาคุณเพื่อนลุกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะเก็บผ้าให้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะเก็บหมอนให้นะคะ ขออนุญาตยกขาขึ้นนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะพาคุณเพื่อนลุกขึ้นนั่งนะคะ ให้เอาแขนดันไว้เนาะ ดันตัวไว้นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นเดี๋ยวฉันจะพาประคองนะคะ หนึ่งสองสาม เก่งมากค่ะ แล้วก็ เอาขาหย่อนลงตรงเตียงได้เลยค่ะ ค่ะคุณเพื่อนหลังการทำรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
เฮ้ยดีมากเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะทำการติดตามอาการของคุณไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการรักษาเป็นอย่างดีนะคะ สวัสดีค่ะ